สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับช่อง วันนี้เรามา เราเหรอไม่ใช่คนอื่น
เหมือนแม่มากอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ หนูอยากตัดตรงนี้อ่ะ แล้วนี้หนูมาทำอะไรคะ
วันนี้หนูมา fitting fitting พูดพี่มาเบล fitting
fitting เนาะ
เหมือนแม่เลยอะ
พี่ก็ไม่ค่อยชินกับหน้าตัวเองตอนนี้เหมือนกัน
นี่นี่นี่
พี่น่ารักไหมหนู
น่ารักสุดๆเลยครับพี่
งงไหมหนูก็งงว่าหนูทำอะไรอยู่ตอนนี้ ยังไงคะพี่มา fitting วันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
พูดจริงว่าสนุกเพราะว่าตอนแรกแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเปลี่ยนลุคแบบของจริง เรายังไม่เชื่อตัวเองว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นได้
จริงของพี่มาก็ได้ใส่เป็นวิกแบบผมสั้นอย่างที่ไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะ <laughs> อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ
อิงกุกำลังเปลี่ยนชุดอยู่นะซูมไปนะคะซูมไปที่น้อง
ไหนอะแกซูมไหม
นี่ไงให้เดี๋ยวให้เขาไปซูมเอา
ที่ทำอะไรครับวันนี้
โอ้โหวันนี้นะครับมา fitting ดี เรื่อง ACHILLES CURSE
ACHILLES CURSE นะครับก็วันนี้ก็สนุกมากนะครับผมไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลย
เฮ้ยเนี่ยมือใหม่เหรอหน้าใหม่ของวงการเงี้ยเหรอ
เคยเป็นนักดนตรีทำวงแต่ว่ามันก็คนละแบบไม่เอเป็นครั้งแรกที่ fitting อะไรที่เป็นการแสดง
อ่า
ของพี่เป็นไงบ้างอ่ะพี่ใส่หมวกนี้เล่นเหรอ
ใช่นี่เป็นหมวกจาก Avocado Books ด้วยนะครับไม่ธรรมดาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหนังสือดีๆเพียบเลยครับ avocado books dot co นะครับ
มาทุกที่จริงๆโอเคครับก็ฝากดูหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับก็มาดูกันว่าผมกับพี่ทอมจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับผม
ดีมากดีดีมากดีมาก
ดีดีมากอยู่แล้วนะครับผมมาดูความเก่งของเราทั้งสองคนในเรื่องนี้แล้วกันนะครับผม
ค่ะอะตอมนะคะ ในเรื่องนี้รับบทนิชาค่ะกำลัง fitting ซึ่งชุดก็คือจริงจังเวอร์ เพราะว่านิชาเป็นคนที่จริงจังนะคะ ส่วนเราก็คือจริงจังไม่ แค่จับกล้องก็รู้แล้วว่าไม่จริงจังเท่าไหร่
안녕하세요ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มา fitting นะคะ เราจะให้ดูภาพบรรยากาศนะคะ ทุกคนคะ 안녕하세요ค่ะ อย่าลืมมารอดูกันนะคะ บุยบุย
วันนี้มา fitting ครับ ชื่อกวินครับ สนุกมาก ก็ผมมาเป็นนักข่าวครับ แต่วันนี้ไม่มีข่าวให้ทำครับ แต่ว่ามีสกู๊ปพิเศษคือเบื้องหลังครับของการ fitting ก็สนุกมากครับ บรรยากาศก็แบบเป็นกันเอง อย่าลืมมาดูกันนะครับ
มั้งคะวันนี้
แก๊งนี้ป่วนมาก แก๊งนี้ซน จริงๆก็ซนทุกแก๊งแหละแต่แก๊งนี้ซนเป็นพิเศษ
ใช่ไหม อันนี้คือแค่วัน fitting
ไม่อยากนึกถึงวันออกกองเลย
แต่อันนี้อันนี้ขนาดยังไม่เวิร์กช็อป
ยังไม่เวิร์กช็อปแต่สนิทกันแล้วนะ fitting ก็สนิทกันแล้วทุกคนเก่งมาก ไม่น่าเชื่อว่าทุกคนจะเป็น introvert กัน เป็นนี้เปล่าวะ
ผ่านไปด้วยดี
ผ่านไปได้ดีครับ
บ๊ายบาย
วันนี้มา fitting อ่าภาพยนตร์เรื่อง ACHILLES CURSE ครับผมรับบทเป็นทาราครับ คุยสนุกมากคือบอกไว้เลยว่าชุดของทาราคือปังมากครับผมคือชุดอลังการมากเลยอะเอาจริงๆตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่าเป็นการที่จะบอกว่าผมไม่เคยไม่เคยรับบทแบบคล้ายๆแนวนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับผมยังไงก็ฝากติดตามภาพยนตร์ด้วยนะครับผม ACHILLES CURSE ครับผม
ล่าสุดค่ะ แต่งชุดใหม่แล้วค่ะ ทีมงานแบบตกแต่งชุดเพิ่มให้สุดฤทธิ์
ถ้าเข็มขัด
ตอนนี้นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ไม่กล้าขยับเลย และตอนนี้คุณก็อยู่กับ อยู่กับ
อยู่กับใครอะ
และตอนนี้คุณก็อยู่กับ วิสกี้ มา fitting ค่ะ วิสกี้มา fitting นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้กำกับเบนซ์นะคะ
เต้ ฝากน้องวิสกี้ด้วยนะคะ
พี่เล่นเป็นวิสกี้ก็ได้นะหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
เราเป็นพี่น้องกัน
เอาจินออกเดี๋ยวเป็นพี่เป็นพี่ให้
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ เห็นแต่หน้าผากครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็จะใส่สร้อย แล้วใส่ยังไงวะ
เดี๋ยวใส่ให้นี่ไง
นี่นี่ใส่สร้อย ก็คือเป็นภูมิกับที่เป็นทุกอย่างนะฮะสไตลิสต์ด้วย และนี่นะครับก็คือบรรยากาศในกองเรา ก็จะวุ่นวายประมาณนี้
เต๋อทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเสื้อ
เต๋อทำอะไร
เปลี่ยนเสื้อ เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นทำ